ตั้งแต่มี Playmore พวกเราก็เล่นไม่เคยพอ เพราะได้เจอความหอม ที่มาพร้อมความเย็น ได้ enjoy กับความสมจริง แต่ถ้าอยากสนุกขึ้นอีก ต้องเล่นด้วยกัน อย่าเพิ่ง skip นะ และถึงจะเจอเรื่องเกินคาดแค่ไหน ก็ยังเล่นได้อีกยาว และพร้อมไปต่อกับทุกความสร้างสรรค์ Let's play ก็เพราะชีวิตยังมีอะไรให้เล่นอีกเยอะ ยิ่งเล่นยิ่งอร่อย Playmore.